วันนี้ก็จะมีความลับสำหรับปะเก็นฝาสูบมาบอกกับเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่ไปอัพลูกที่โตฝาของเดิมแล้วกำลังมองหาปะเก็นฝาสูบที่รูโตฝาของเดิมบางทีเราไปอัพมาปุ๊บเนี่ยบางทีไปถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยปะเก็นฝาสูบที่อ่ารูโตฝาของเดิมเนี่ยมันเบอร์ไหนอะไรยังไงนะครับบางคนก็ไม่อยากจะบอกนะครับอาจจะกักๆกันนิดๆนะครับแต่วันนี้พอดีเราเราเราก็รู้ว่าเฮ้ยปะเก็นฝาสูบเบอร์ที่เพื่อนๆตามหาอยู่เนี่ยว่ามันเป็นเบอร์ไหนอะไรยังไงนะครับเราก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆรู้เลยเผื่อใครที่กำลังจะมองหาอยู่ก็ไปดูตามเบอร์อย่างที่เราบอกจะได้ไม่ต้องไปนั่งงมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปะเก็นฝาสูบเดิมๆก่อนนะครับ ปะเก็นฝาสูบเดิมๆนะครับรูของเขาก็ให้มาที่ประมาณสักอ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เก้าสิบหกมิลนะครับนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไปอัพเป็นไซส์สองร้อยเนี่ยนะครับรูมันก็จะมันก็จะโตกว่าแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละบางทีไปถามว่าเฮ้ยปะเก็นฝาสูบที่ใช้กันอยู่มันเบอร์ไหนอะไรยังไงบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีใครบอกเนาะ เราก็เลยมาทำให้ดูเลย นะครับนี่อันนี้คือปะเก็นฝาสูบที่มีขนาดรูโตฝาของเดิมนะครับ รูของเขาก็อยู่ประมาณอ่า อ่าเดี๋ยววัดดูประมาณ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดเอ้ยเก้าสิบเจ็ดจุดห้านะครับประมาณนี้นะฮะ แหมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วปะเก็นฝาสูบเบอร์อันเนี้ย มันเป็นเบอร์ไหนเผื่อจะได้ไปหาดูเองบ้าง เราก็เลยนี่ครับพอดีมีของมาเราก็ให้เพื่อนๆดูเลยนี่นะครับ นี่เห็นไหม เบอร์ของเขาก็คือเบอร์นี่นี่ครับตามนี้เลย เบอร์ท้ายสามหนึ่งสี่ขีดศูนย์นะครับมันจะมันจะเป็นปะเก็นฝาสูบสำหรับ อ่าที่ลูกโตฝาของเดิมอันนี้เป็นของแท้เลย นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่แล้วไม่รู้เบอร์นะวันนี้ก็เลยมาเอาอยากรู้ใช่ไหมจัดให้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครอยากรู้อะไรก็สามารถทักเข้ามาถาม ได้นะครับเผื่อเรามีข้อมูลตรงไหนเราก็สามารถจะบอกแบ่งปันความรู้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่มองหาปะเก็นฝาสูบที่ อยากได้รูโตฝาของเดิมก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับนี่อ่า โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับใครเห็นว่าดูคลิปผมแล้วมีความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดูการเลือกซื้ออะไรได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมปะเก็นฝาสูบ d-max รูพิเศษนะครับรูโตฝาของเดิม สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ